เชิญพบกับที่สุดแห่งรถยนต์ PPV รุ่นท็อป สภาพสมบูรณ์พร้อมลุย ขอเสนอ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 2020 คันนี้เป็นรถสวยออกห้างมือเดียว เลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ 109,000 กว่ากิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์อัตโนมัติ ที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังและความทนทาน เครื่อง เกียร์ ช่วงล่าง สมบูรณ์ รถขับดีมาก ภายในสวยงามสะอาดใช้ต่อได้เลยครับ นี่คือรุ่น GT Premium ที่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน มั่นใจทุกการขับขี่และการจอดด้วยกล้องมองหลังขณะถอย และกล้องรอบคัน 360 องศา เพิ่มความสนุกและควบคุมการขับขี่แบบสปอร์ตด้วย Paddle Shift สะดวกสบายด้วยปุ่ม Push Start และแผนที่นำทาง Navi ภายในพรีเมียมด้วยเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทันสมัยด้วยจอแอร์ดิจิตอลและจอกลางห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสาร สุดคุ้มจัดไฟแนนซ์ได้เต็มวงเงิน 699,000 บาท เอกสารครบพร้อมโอน และสำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนสบายๆ 6 ปี เพียงงวดละ 13,172 บาท ผ่อนยาวที่สุด 7 ปี เพียงงวดละ 11,702 บาท Pajero Sport GT Premium คันนี้ คือความคุ้มค่าที่คุณจะได้ครอบครองรถรุ่นท็อป สภาพเยี่ยมในราคาที่เข้าถึงได้ ติดต่อเราทันทีเพื่อทดลองขับและเป็นเจ้าของรถ PPV ที่สมบูรณ์แบบคันนี้ครับ